สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคมครับ โอนเงิน ประกันรายได้ข้าวงวดเก้าครับ สำหรับคลิปนี้นำตารางโอนเงิน ข้าวหอมปทุมงวดเก้ามาให้ดูครับ ปลูกกี่ไร่ได้กี่บาท จะมีชาวนาได้รับเงินสูงสุด แปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ดูตั้งแต่ต้นจนจบจนจบครับ ปลูกกี่ไร่ได้กี่บาท โดยไม่ต้องคำนวณครับ ข้าวหอมปทุมงวดเก้า สำหรับชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้และระบุวันเกี่ยวข้าว สามถึงเก้า ธันวาคมข้าวโอนสิบห้า ธันวาคมนะครับ ปลูกหนึ่งไร่ครับ จะได้เงิน ลงทะเบียนปลูกหนึ่งไร่ได้เงิน สองสามหนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ตั้งแต่ไร่ที่สองเป็นต้นไปจะไม่อ่านสตางค์นะครับ ผู้ลงทะเบียนปลูกสองไร่ งวดเก้าครับ ได้เงิน สี่ร้อยหกสิบสาม บาทเศษๆนะครับ สามไร่ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท สี่ไร่ เก้าร้อยยี่สิบหก บาท ห้าไร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท หกไร่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดไร่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง บาท แปดไร่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท เก้าไร่ สองพันแปดสิบห้า บาท สิบไร่ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท สิบเอ็ดไร่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท สิบสองไร่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท สิบสามไร่ สามพันสิบสอง บาท สิบสี่ไร่ สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท สิบห้าไร่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท สิบหกไร่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท สิบเจ็ดไร่ สามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท สิบแปดไร่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สิบเก้าไร่ สี่พันสี่ร้อยสาม บาท ยี่สิบไร่ สี่พันหกร้อยสามสิบสี่ บาท ยี่สิบเอ็ดไร่ สี่พันแปดร้อยหกสิบหก บาท ยี่สิบสองไร่ ห้าพันเก้าสิบแปด บาท ยี่สิบสามไร่ ห้าพันสามร้อยสามสิบ บาท ยี่สิบสี่ไร่ ห้าพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้าไร่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท ยี่สิบหกไร่ หกพันยี่สิบห้า บาท ยี่สิบเจ็ดไร่ หกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ยี่สิบแปดไร่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ยี่สิบเก้าไร่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท สามสิบไร่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท สามสิบเอ็ดไร่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สามสิบสองไร่ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า บาท สามสิบสามไร่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สามสิบสี่ไร่ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดสิบเก้า บาท สามสิบห้าไร่ แปดพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สามสิบหกไร่ แปดพันสามร้อยสี่สิบสอง บาท สามสิบเจ็ดไร่ขึ้นไปจะได้เงินเท่ากันคือได้ประกันรายได้สูงสุด ยี่สิบห้า ตัน ตันละ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ ผู้ปลูกลงทะเบียนปลูกข้าวตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันได้ แปดพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ